สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมจะพา มาให้เบิ่ง การงอกของยอดเพิ่นเนาะครับผมการงอกของใบกับของยอดเพิ่น อันนี้ก็คือ นี่ครับใบก่อนหน้านี้ที่ผม ถ่ายลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับผมนี่ครับ ครับจำได้บ่ครับ ถ้ายังวันเบิ่งก็ย้อนไปเบิ่งเด้อครับผมบัดนี้บางคนเกิดความสงสัยเนาะว่า ถ้ายอดมันใบมันกลางเต็มฟอร์มแล้วสิจะมี ระยะเวลาจักมือจังอัน งอกยอดอีกเพิ่มอีกสิครับผม สำหรับต้นที่สมบูรณ์เนาะ เดี๋ยวผมจะบอกแล้วก็ให้เห็นภาพเลยเนาะครับผมนี่ครับสำหรับต้นที่สมบูรณ์ก็คือ นี่ครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบมือครับผมนี่ครับมันก็จะสร้างยอดใหม่ขึ้นมาครับผมนี่ครับ ครับจะให้เบิ่งจะชัดเด้อพี่น้องนี่ครับ ต้นนี้ ที่เห็นสีขาวหลายๆนี่ ครับผม อาจจะเป็นด่างหาบก็ได้ครับผมเพราะว่าผมสังเกตเบิ่งหลายรอบแล้ว ถ้ามันเกิดสีขาวหลายๆลักษณะอย่างซี่ครับผม ส่วนมากจะด่างหาบครับผม ด่างหาบคือต้นลูกเพิ่นเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเนาะ ก็คือสลับกันไปกันมาให้เบิ่งเนาะครับผมก็คือ ลงรายละเอียดให้เบิ่งเรื่อยๆ นี่ครับ นี่ครับคือต้นลูกเพิ่นเนาะนี่ครับลักษณะใบที่ผมลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้ครับผม ซึ่งหาบจะลดเลยครับผม เพิ่นจะผ่าตั้งแต่ นี่ครับ มาจะลด นะครับยันก้านไปแล้วครับผม หาบในโบหาบธรรมดาหาบหาบยันก้านครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งชัดๆเนาะ สำหรับคนที่เบิ่งไปแล้วก็คืออันนี้ก็คือเพิ่นจะเริ่มใหญ่ขึ้นมาแบบเกือบเต็มฟอร์มแล้วครับผม แล้วใบต้นนี้เพิ่นจะ ต้นน้อยก็คือใบจะบ่ใหญ่แห้งครับผมแต่ถ้าต้นใหญ่ จะใบใหญ่แห้งครับ เดี๋ยว พ่อแม่พี่น้องอาจจะ บ่รู้เนาะว่าใบใหญ่ประมาณใดเดี๋ยวผมจะเทียบให้เบิ่งครับ ต้นที่เป็นสีเขียวเนาะครับผมนี่ครับฟอร์มเพิ่น นี่ครับ เห็นบ่ครับผม ฟอร์มเพิ่นจะใหญ่ส่ำต้นเขียวเลยครับผมนี่ครับ พี่น้องอาจจะเคยเห็นบอนกระดาษด่างเขียวเนาะที่ใบใหญ่ไหมครับผม แต่ต้นนี้ครับผมเห็นบ่ครับ ครับใบมันฟอร์มใหญ่แห้งอยู่ดีครับผมนี่ครับ นี่คือ ต้นใหญ่เต็มฟอร์มนี่จะมีความสวยงามและมันวาวครับผม อันนี้ก็คือจะเล่ารายละเอียดให้ฟังเนาะว่าประมาณจักมือเพิ่นจังงอกยอดเพิ่มใหม่ขึ้นมา ก็คือ ถ้าเพิ่นงอกยอดเนาะครับผม ใบที่เสียเราก็ต้องทำการตัดแล้วก็แสดงว่าเราอ่ะจะได้ผลผลิตเพิ่มโดยที่ จะมีตาได้ตาเพิ่นเพิ่มเกิดขึ้นเนาะครับผม ถ้าเพิ่นเปื่อยแล้วเราก็ลอกออกครับผม แล้วก็จะมา ให้ชม ต้นอ่อนเพิ่นเนาะครับผมต้นที่มันงอกออกมาก่อนหน้านี้ เดี๋ยวจะมาให้สังเกตเบิ่งเนาะว่า สมมติว่าเพิ่นงอกออกมาบ่ด่างปานใดเนาะ แต่ใบที่สองเพิ่นน่ะ นี่ครับเห็นความด่างมันบ่ครับผม นี่ครับใบที่สองจะด่างชัดเจนมากครับผมเนี่ยครับ อันนี้คือต้นที่งอกออกมาจากเหง้าเพิ่นโดยตรงครับผม จากแม่เพิ่นโดยตรงเนาะครับผมนี่ครับ จะมีประมาณ สามสี่ ต้นครับผมที่งอกออกมาจากแม่ นี่ครับ อันนี้ก็คือลูกค้าเพิ่นทำการจอง แล้วก็จะตัด ไปส่งให้เพิ่นเนาะ เบิ่งกันจะเริ่มเติบโตตั้งแต่แรกๆครับ เบิ่งไปนำกันเลยเด้อครับผมนี่ครับ อันนี้คือ ต้นที่งอกออกมา แต่ เพิ่น โบด่างครับผมติดเขียวๆครับผมนี่ครับ แต่ว่ามีด่างเล็กน้อยครับผมนี่ครับแต่ถ้า ที่งอกออกมาจาก แม่เพิ่นโดยตรงครับผมนี่ครับคือลำต้นคือเงาของเพิ่นเนาะคือเงาของเพิ่นโดยตรงเลยครับผมจะมีความด่างตั้งแต่ ชัดเจนตั้งแต่ยังน้อยๆอยู่เลยครับผมนี่ครับก็คือสาเหตุ ที่ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นขายแพงอันนี้ก็คือมาไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะครับผมว่า ครับจะมีหน่อน้อยเพิ่มงอกขึ้นมาอีก นี่ครับตัวนี้ก็คือเขียวคือกันครับผมตัวนี้ จะรอรุ่นใบต่อไปก็คือแต่ว่าผม ยังฝากเพิ่นเลี้ยงไว้อยู่ครับผมให้แม่เพิ่นเลี้ยงไว้มันจะใหญ่เร็วครับผมว่าอันนี้ก็คือ มาให้เบิ่งคือคลิปนี้ ที่ผมอัดก่อนหน้านี้เนาะที่ผมไล่เรียงเบิ่งกับ ที่นับเบิ่งได้มันจะเกิดประมาณเจ็ดหน่อครับผม เจ็ดหน่อได้ครับผม ก็คือนี่แหละครับผมที่เพิ่นเจริญเติบใหญ่ขึ้นมากะ มาอัดคลิปให้เบิ่งอีกทีนึงครับผมเพื่อ มีคนสนใจ เกี่ยวกับว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นเนาะมือข้างหน้าเพิ่นมีต้นแม่ สมมติว่ามือข้างหน้าเพิ่นมีต้นแม่พันธุ์คืออย่างผมเนาะ ก็อยากให้เพิ่นเรียนรู้ไปก่อนล่วงหน้าศึกษาไปก่อนครับผม สำหรับ บางคนเพิ่นเกิดความสงสัยเนาะว่าเป็นหยัง คือจังได้ลูกดกแท้ที่จริงแล้วอายุเพิ่นสมบูรณ์เต็มที่ครับผมนี่ครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งจากรากจากเพิ่นขึ้นโคนนี่เพิ่นจะให้ลูกได้เต็มที่ครับผม ถ้า ผู้ใดบ่ใจร้อนนั่นอย่าเพิ่งทำการตัดเพิ่นก็ได้ครับผมเลี้ยงให้เพิ่นได้ลูกอีก สักระยะนึงครับผมถ้าแบบสูงขึ้นไปบ่ไหวอีหลีจังค่อย ทำการตัดเพิ่นครับผมซึ่งคลิปหน้านี้ที่ไอ้ต้นเพิ่นขึ้นโคนเนาะก็ ผมจะ ลงรายละเอียดตัวนั้นไว้ให้แล้วก็คือเอาดินมาหุ้มเนาะครับผม ซึ่งตอนนั้น ผมว่าจะทำการตัดแล้วแต่ว่า เพิ่นจะให้ลูกต่อเนื่องผมก็ปล่อยไว้ก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้ก็คือ ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นของเฮาเนาะครับผมจังบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องใจร้อนปานใดครับผมเราตัดเพิ่นเนาะ เราผ่าตาได้ก็จริงอยู่ครับผม แต่ว่าการฟื้นตัวของเพิ่นเนาะครับผมการฟื้นตัวของเพิ่นนั่น จะช้าครับผมต้องใช้เวลาไปอีกประมาณหลายเดือนครับผมกว่าจะเพิ่นจะออกงอกลูกให้อีก แต่อันนี้ พี่น้องลองคิดเบิ่งเด้อครับผมว่าสมมติว่าเราผ่าตาไปขายครับผม มูลค่าของตานั่นอาจจะบ่สูง เท่าที่เราให้เป็นต้นได้ครับผมนะครับ เพราะว่าอันนี้แม่เพิ่นเลี้ยงโดยตรงนั่นจะเกิดความสมบูรณ์ แล้วก็ ส่วนลูกค้านั่น เพิ่นจะจองไว้ตั้งแต่ยัง เกิดขึ้นใหม่ๆครับผมก็คือจะมีการ แชทมาทาง inbox เนาะแล้วก็ คุยตกลงกันว่าเออเพิ่นทำการจองไว้แน่นอนแล้วเพิ่นก็จะมาคอยเช็ค ทุกระยะครับประมาณสามมื้อประมาณห้ามื้อเพิ่นก็จะ มาขอรายละเอียดว่าเอองอกไปถึงได้แล้วถึงเวลาที่จะเก็บ หรือว่าแยกต้นออกมาแล้วเพิ่นก็จะทำการ ให้ส่งไปให้หรือถ้าบริเวณอยู่ใกล้ๆเพิ่นก็จะมารับเอาเองครับผม คือจั่งสองต้นนี้เพิ่นจะ เออคือจั่งสามต้นเนาะที่เพิ่นจองไว้เพิ่นจะมารับเอาเองครับจะมีต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ครับผม อันนี้ถ้าทำการจองได้เป็นกิจจลักษณะแล้ว เราจะทำการมาให้รับเอาถึงสวนได้เพราะว่า บ่ได้เลื่อนลอยนะครับผมเพิ่นมาก็บ่ได้เสียเวลาเพราะว่า มีการจองกันล่วงหน้าเกิดขึ้นแล้วก็คือเพิ่นจะมาติดตาม ต้นไม้ที่เพิ่นจองไว้เนาะครับผม คือเพิ่นจะจองไว้ตั้งแต่ เพิ่งงอก มาพอได้ครับผมน้อยๆอย่างซี่ก็มีคนจองก็ได้ครับนี่ครับ นี่ครับก็คือ อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ศึกษาหรือว่ารับชมสำหรับคนที่ สนใจในต้นไม้ชนิดนี้เพราะว่า วันข้างหน้านั้น ถ้า เพิ่นมีแล้วเพิ่นก็สามารถทำเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ สามารถเป็นอาชีพเสริมได้เลยครับผม อันนี้ก็คือคร่าวๆ ที่ผมมาให้เบิ่งนี่ก็คือ อยากให้รู้ว่า สมมุติว่าเพิ่นบ่มีต้นใหญ่เนาะครับผมอันนี้คือจะเกิดจากแม่ที่สมบูรณ์นั่นประมาณเจ็ดถึงสิบมื้อเพิ่นก็จะแทงยอดขึ้นเรื่อยๆคือต้นนี้แหละครับผม แล้วก็ ที่ผมมาให้เบิ่งนี่ก็คือนี่แหละครับผม มา เปิดเผยข้อมูลในเชิงลึกครับผมเพราะว่า บางคนนั่นเพิ่นมีต้นก็จริงอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เผยแผ่ ออกสู่ หรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะผม ไหนๆก็ผมจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วผมจะให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนี่แหละครับผม เพราะว่า ถ้าปล่อยเวลาให้เราสำเร็จแล้วค่อยเผยแพร่นั่นมันจะต้องใช้เวลานานครับผม แต่ว่าถ้าเรา มีความรู้ หรือว่ามีประสบการณ์มีเทคนิคดีๆผมก็จะบอกเรื่อยๆครับผม จังอยากให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ติดตามชมเบิ่งผลงานผมต่อเนื่องไปเด้อครับผมกด ติดตามไปแล้วก็เพื่อจะได้ อัปเดตว่าผมมีข้อมูลอย่างดีๆผมจะมานำเสนอแล้วก็ บอกให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ ทั่วๆกันเด้อครับผม นี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วเนาะครับผมเดี๋ยว ถ้าผู้ใดสนใจเรื่องใดเกี่ยวกับต้นบอนกระดาษด่างคอมเมนต์มาถามได้เด้อครับผมเดี๋ยวผมจะ พยายามตอบให้ถ้าเวลาว่างเนาะครับผม สำหรับคลิปหน้าคอยติดตามผลงานต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ